นี่ย้ายบ้านดูสิองเฉียวที่ออกกำลังกายประจำตรงนี้ ต้องย้ายละ ไปฮะ โอเค ในที่สุด
พี่จัดทรงผมก่อนดีไหม
ก็ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาดูวันนี้ย้ายทั้งวันเลยเนี่ยห้องที่หนึ่งเนี่ยสัมภาระ ทั้งหมดโหต้นไม้ อือหือเนี่ยยกพวกนี้โคตรหนักเลยของเต็มไปหมดเลยตู้แช่ต่างๆนานาโคตรหนักนี่โอ้โหเพียบ อือหือก็จะย้ายเสร็จ Hi Hi little boy เนี่ยห้องของน้องสาวนี่ตู้ตู้ตู้แบกขึ้นมา Are you happy?
Yeah. That we stay here forever.
ชอบชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบจังเลยครับ
ชอบจังเลยครับ
โอ้โหอันนี้ห้องของน้องชายดูสิไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็ หนักห้องน้ำสภาพก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้ซ่อมอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าซ่อมท่อน้ำท่อประปาเรียบร้อย โอเคหลังจากที่ย้ายมาตั้งแต่ตอนประมาณน่าจะช่วงแปดโมงเช้าตอนนี้ก็บ่ายสามพอดีเลยก็นั่นแหละก็ย้ายมาเยอะแล้วก็หนักปวดหลังเลยแหละตอนนี้ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยข้าวเที่ยงก็เดี๋ยวก็ต้องจัดห้องจัดอะไรต่อก็นั่นแหละย้ายบ้านใหม่ที่ไม่ใหม่ไม่ใหม่ยังไง นี่เข้ามาในบ้านนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำจะเป็นความสุนทรีเข้ามาแล้วก็จะมีการออกแบบสไตล์ถ้ำนี่เลยนำเข้าจากปารีสนะฮะ สุนทรีไหมล่ะ แต่ก็ดีละผมชอบบ้านนี้มากกว่าแฟลตเก่าเพราะว่ามันพื้นที่เยอะในห้องผมสัมภาระก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือการย้ายบ้านในวันนี้ก็ไปกินข้าวแล้วแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ See you.
See you.
เจอกันคลิปหน้าครับ